ค่ะเราก็จะมาหมักหมูนุ่มกันนะคะ หมูนุ่มก็จะเลือกหมูที่ เป็นหมูสดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องติดมันเยอะนะคะ แล้วก็หั่นตัดเส้นนะคะ ไม่หั่นตามยาว หั่นขวางเส้นเขานะคะ ก็จะทำให้เขานุ่มขึ้น ก็ตัวที่ทำให้หมูนุ่มนะคะ ก็มีหลายตัว น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวจะใส่น้ำตาลไปนิดหน่อย น้ำตาลก็ทำให้นุ่ม ไข่นะคะ ก็ทำให้นุ่ม พวกโซดาเบียร์โค้กก็ทำให้นุ่มนะคะ แล้วก็ยางมะละกอก็ทำให้นุ่ม สับปะรดก็ทำให้นุ่ม น้ำมันงา น้ำมันพืช พวกนี้ก็ทำให้นุ่มเหมือนกัน เบกกิ้งโซดาก็ทำให้นุ่ม นมจืดก็ทำให้นุ่ม ก็แล้วแต่เรานะคะว่า เราจะหมักยังไงนะคะ ใช้ทำอะไร ถ้าหมักพวกราดหน้านะคะ ก็ควรที่จะใส่ไข่นะ นี่ก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดหน่อยนะคะ ค่ะ ก็ล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็ หย่ำลงไปก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแหม่ม ใส่อันนี้นิดนึง เพราะว่าเดี๋ยว ไม่อยากจะ เอากลิ่นไปติดลูกนะคะ เดี๋ยวเข้ากลิ่น เนี่ยค่ะ ใส่น้ำตาลกับซีอิ๊วขาวใช่ไหมคะ ก็จะนวดเบาๆนะคะ ให้น้ำตาลกับซีอิ๊วขาวเนี่ยละลายเข้าไปในเนื้อหมูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะ ค่ะ น้ำตาลกับซีอิ๊วขาวก็ละลายเข้าไปดีแล้วนะคะ เนี่ยเราก็จะใส่น้ำมันหอยค่ะนิดหน่อย ไม่ใส่เยอะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราทำอาหารนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้อง ปรุงแต่งเพิ่มอยู่แล้วนะคะ เราก็นวดเบาๆต่อนะคะ ให้น้ำมันหอยนะคะ หายแห้งเข้าไปในเนื้อหมูก่อนนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่พริกไทยสักหน่อย ถ้า คนที่เขา อยากทำหมูนุ่มอย่างเร่งด่วนนะคะ เขาก็จะใส่เบกกิ้งโซดานะคะ ก็จะนุ่มเร็ว นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ แหม่มก็จะใส่ แป้งนะคะ แป้งมันนิดหน่อย แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้ ไม่ได้ใส่เยอะอะไรนะคะ ไม่ได้ตวงอะไรนะคะ กะเอา ค่ะ ก็ค่อยๆนวดไปนะคะ และสิ่งสุดท้ายที่จะใส่นะคะ น้ำมันค่ะ ก็จะทำให้ เนื้อหมูของเราชุ่มชื่นนะคะ ก็เดี๋ยวแหม่มจะค่อยๆนวดไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ ก็จะเป็นเงาเงาแบบนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวแหม่มจะหมักไว้สำหรับไว้ผัดนะคะ ผัดผักนะคะทำอาหารต่างๆ ถ้าหมักใส่ซุกี้ราดหน้านะคะ ถ้าหมักเร่งด่วนก็ ใช้ผงปรุงรส แล้วก็เบกกิ้งโซดา แล้วก็ไข่นะคะ น้ำตาลนิดนึงแค่นั้นเอง เนี่ยนะคะ ยิ่งหมักไว้นานก็จะยิ่งนุ่มนะคะ ถ้าไม่มีเวลาเลยจริงๆก็สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแรปแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นค่ะ แค่นี้ค่ะง่ายๆวิธีหมักหมูนุ่มนะคะ